สวัสดีครับ ผมหมู Bottomless ครับ เมนูร้านกาแฟส่วนใหญ่นะครับ เกินกว่า 50%จะเป็นเมนูกาแฟ milk base blend กาแฟของเรามีความหลากหลายมาก เราขายกาแฟตั้งแต่คั่วอ่อนยันคั่วเข้ม มีหลากหลาย blend และยังมี single origin อีกหลากหลาย ซึ่งเวลาเราเลือกนมมาใช้กับร้านกาแฟที่เป็น specialty เนี่ย เราจึงต้องเลือกหานมที่สามารถใช้ได้กับกาแฟทุกระดับการคั่วและทุก origin นมส่วนใหญ่ที่เราชอบใช้กันนะครับ จะเป็นนมโคสดแท้ 100%ซึ่งปราศจากการปรุงแต่ง นมที่ดีนะครับ จะไม่กลบรสชาติของกาแฟกลิ่นกาแฟและ character ของกาแฟ ส่วนตัวผมผมอยากได้นมที่มีความหวาน body ที่ดี ไขมันที่สูง และมีความเค็มที่ต่ำวันนี้เมจิมีนมตัวใหม่มาให้เราทดลองใช้กัน เป็น Meiji Ray ท่านสามารถสแกน QR code นะครับ จะพบกับ information ดีๆ จากทาง CP Meiji จากการที่เราทดลองนะครับ เราทำกาแฟลาเต้ร้อน เรา steam นมดูนะครับ ที่อุณหภูมิ 60 องศาทำ froth ขึ้นมาประมาณ 20%ของตัวนมที่เราใส่ สิ่งที่ได้คือนมมีความเงางาม shiny glossy นะครับ มีความวาว แล้วก็มีความ creamy ส่วน signature ของเราในวันนี้นะครับ เราใช้เมจิเรย์นำมาผสมกับกาแฟคั่วอ่อน วันนี้เราใช้เป็นเอลซัลวาดอร์ Pink Bourbon Anaerobic นะครับ เราทำช็อต split แยกเป็น 2 ช็อตนะ เริ่มต้นนะครับ เรา split shot มานะครับ เราเอาช็อตกาแฟนะครับ 20 กรัม น้ำผึ้งนะครับ 20 กรัมเช่นกัน ผสมเข้ากันก่อนนะครับ เอาช็อตใส่กับน้ำผึ้งครับ คนให้เข้ากันครับ เราก็จะใส่กระบอกปั่นนะครับ โดยที่เราจะเติมน้ำแข็งลงไป 2 ก้อน แล้วเราก็จะนำไปปั่นเป็นโฟมเอสเปรสโซ่ honey นะครับ เราใช้เมจิเรย์นะครับ 150 กรัมครับ น้ำแข็งนะครับ แล้วเราก็เติมช็อตกาแฟที่เรา split ออกมาอีกช็อตหนึ่งนะครับ 20 กรัม top ด้วยโฟมเอสเปรสโซ่ honey นะครับ strain เขานิดหนึ่งครับ สุดท้ายเรา top ด้วย honey chrome ครับ เมนูนี้นะครับมีชื่อว่ามูมู Special Latte Ray Espresso Foam Honey